เฮ้ยโคตรสวย
โห โห
สวยมาก
โห
หุย
โห โห
บ้าไปแล้ว
เออสวยจัด
เป็นแม่ฮอนเถื่อน เฮ้ย สวย กิฟฟอนดาโกนิสเออแดกโอ้มันกดใช้ตั๋วได้ที่ผมก็ใช้ทองหมดเลยเอ้ากูส้มเอ้าพิงโก้เอ้า
เอ้ยเดี๋ยวเลือกตัวละครเสร็จเดี๋ยวเราออกไปมันยังอยู่อยู่
ตัวทีเปิดไหม ฮัลโหลครับ
เออมันพี่กดพูดไม่ได้วะ เออกดพูดไม่ได้จริงกูแบนไอ้นี่ก่อน
ผมแบนวาเดนอะ
ยู ไอ แบนอะไรเหี้ยไม่มีโกไม่มีความเกรียนเหี้ยเลยไม่บอกอะ
เอ้า มันมันไม่เกรียนแล้วเหรอ
ไม่เกรียนเหี้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวกูบอกเลยว่ามีเหี้ยอะไรบ้างมึงเห็นข้างๆทันเดอร์ป่ะซ้ายขวาเลยสองตัวเลย
สงสัยแพทเก่าเกินไป
เนี่ยมึงเห็นข้างทันเดอร์ป่ะซ้ายขวาตัวเกรียนเลยเหี้ย
ทันเดอร์อยู่สายอินเนี่ยเหรอคิคิเนซิตอะนะ
ทันเดอร์อยู่ข้างล่างเออคินิสิตกับเอมาซี่อ่ะ
เกียนเหรอคิเนซิตสมัยผมเล่นแม่งตัวอย่างกาก
โคตร โคตรเกรียนแล้วก็มีเหี้ยว่ามิดวอร์
พี่คิวสวัสดีครับพี่คิว
อาดาตาเซีย แล้วก็ วินดิเกเตอร์
เอนจิเนียร์ไม่แบนเหรอครับ
กันไงเหี้ยทันเดอร์
ผมเล่นเมดเบนนะ
ได้ได้
ก็ <laughs> เฮียแล้วพี่
เฮ้ยไม่เลยมันวับไปอยู่ดีมันมันมีเกาะให้เลยนะเว้ย
เอามันบัฟเหรออ่า
มีตัวมันไปอยู่สเตนนะมึงดูดิ เมดเบนฮะ
เออว่ะไอ้เฮีย
มันวับไปแล้วมันมีเกาะโคตรโคตรเกรียนอ่ะพี่เล่นบุญแบกอยู่อ่ะ
ผมอยากเล่นตัวที่แบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะ
<laughs> คิดอะไรเยอะ เออนั่นแหละไปเฮอะไรเงี้ย ไม่คิดอะไรเยอะ
ไอ้นี่ด้วยนี่ด้วยนี่นี่นี่แซนคิงแซนคิง
เมื่อก่อนกูคิดว่า
ยังพอได้อยู่
แซนคิงคือแซนเวดนะ
แซนเวดเหรอ
ไม่หมายถึงว่าพี่คิดว่าแซนคิงคือ
อ๋อเมื่อก่อนนะ
เออ
เออตอนแรกผมก็คิดแบบพี่เลยมันปล่อยซ้ายได้อะ โสดมันก็เรื่องธรรมดาครับพี่คิว ชีวิตเราเดี๋ยวมันก็วนมาเจอกันเองแหละถ้ามันจะเป็นคู่กันนะเนาะ ในวัยที่ผมอายุยี่สิบหกนะครับพี่คิว ผมจะบอกว่าอยู่ด้วยตัวคนเดียวให้ได้เว้ยแค่นั้นแหละคนอื่นรักเราเรารักคนอื่นเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่าอย่าลืมรักตัวเองด้วยนะ สุดท้ายแล้วมันก็เหลือแต่เรา เขาออกเฮียอะไรกันก่อนวะเนี่ย <laughs> ต้องออกเกาะไม้ไหมครับ
ไม่ต้องมัน
ออกรองเท้าเลยละกัน
มันมีมันมีแนะนำอยู่อะมาตินเรามันมันแค่ดูรายการเริ่มต้นแนะนำเว้ยแล้วก็ดูสเต็ปการเล่นของเราเราชอบเล่นแบบไหนอะแค่นั้นเอง
มันไม่มีแนะนำแบบของคนอื่นแล้วอะพี่
ของคนอื่นคือ
ในการีน่าผมผมจะกดดูแบบไกด์ได้ใช่ไหมมันจะมีเพียบเลยอะคนทำไกด์อะเป็นแถบเลยแต่อันนี้เหมือนผมเห็นไกด์แค่สองอันเอง
อ๋ อ ใช่ใช่ใช่มันนั่นแหละ มันไม่มันไม่ใช่ฮอนหลักไง
โอ้ฮอนเทือนไอ้เหี้ย Spy Gas อันนี้ทำอะไรได้ Alternate Q ไอเทมชิ้นนี้เป็นตัวช่วยให้กับผู้เล่นที่ประสบปัญหา แอล อี Indicator Lag คืออะไรวะพี่
อืมงอกอะไรมา
อัน อันเนี้ย Indicator Lag
กูตายกูตายกูตายน้อง
ผมตันผมตันผมตัน
สวยสวยสวย
หมอก
อุ้ยเฮีย
ลงมานะตายเพื่อน
สวย สวยสวยสวย
Alternate F กับ Alternate R Alternate F อุ้ยเชี่ยงงว่ะ ปกติมันเป็น Alternate E Alternate แบบ
ไม่มันมีหมดเลย
E กับ Q อ่ะ มันต้องไปเซตใช่ไหม
มันมีหมดเลย เผ็ดก็ได้
กดเลือกกดมานาผมไม่เคยเซตนี้ กูตีเบามาก
ไม่เซตคือ เซตเซตคือว่าเซตช่องช่องไอเนี้ย ช่องเก็บของเราอะแล้วเราจะกด อุ้ยหืมจะตายเนี่ย
อ๋อ ผมไม่มีสตันผมไม่มีสตันผมไม่มีสตัน
สวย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 
แต่พี่ลดสถานะไปแล้วเพราะเขาไม่ชัดเจน เออ มันก็ต้องอย่างนี้แหละพี่ เนาะ เอ้ยผมตันต่อได้ เฮ้ยมันมีหวาดฟ้าปะวะฮะ
มีไม่มีไม่มี
กลัวกลัว
อืม อุ้ยอุ้ย
อ่า
ตายแฮมเมอร์กู
แฮมเมอร์เล่นโคตรดีอ่ะ
จริง มันตันแบบไม่ห่วง skill เลยนะ
มันเล่นแบบที่ผมเคยโดนสอนมาเลยพี่
อืม
พี่บูมโอ
ไอ้แค่นี้แหลมยังอะ
พีแซดเขาสอนผมมาเขาบอกว่าถ้าเล่นเล่นแฮมเมอร์มึงแบบ
เอาดี
stun ไว้ก่อนเลยไม่ต้องคิดอะไรมากเจอหน้า stun สมัยผมยังเป็นลูก clan เขาอะ
บูมเลยนะ
บูม โอ พี แซด ที วีอะ
บ้าบูมอ่ะนะ
เออ
สาระ
สาระเลยเมื่อก่อนแกทำ clan HoN นะพี่ ผมเป็นเด็กลูก clan แก <laughs> เป็นแบบพี่บูมเอายังพี่เอายังผมตันนะ
<laughs>
โคตรชอบเมื่อก่อนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดในไทยอ่ะแกจะทำคลิปแบบรีวิวตัวละครในฮอนไง
อืม
ไอ้ที่นี่ตายแน่ ตาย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 สวยเออกูตาย
เฮ้ยมันจะตาย
อันนี้มียังวะเนี่ย
ต้องมีกันเวทปะโอ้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 
อันนี้บูทวาร์ปเหรอจ๊ะโอ้ตังไม่มี power supply
อืมคนหมี เอาสะพาย <clears throat> พี เค ขอกันเวทห้าร้อยเจาะเวทเสร็จไม่แรงมาเนี่ยเริ่มต้นอ่ะ
เฮ้ย ที่มีเฮดด้วย
เฮ้ยมันติน มันตินลึกจัดเลย
โอ้ยเอ้ยผมต้องแก้วาดก่อนนะ
โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้มันสวนนะมันสวนมันสวน
นึงนะ กูแก้แม่งด้วยไอ้นายหีมึงวาดใช่ไหม
ได้อยู่ดูได้ไพ่อยู่
ปุ้ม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  ปุ้ม
สวย
ปุ้ม
ต่อเลยตีต่อตีต่อตีต่อ สวย
มันเห็นผมได้ไงวะ Arcane Bomb คืออะไรอ่ะ กดหนึ่งครั้งเพื่อใช้งานบนตัวเอง
อะไรวะ
โอ้ยมันมีแต่ของที่ผมไม่รู้จักว่ะ
<laughs>
เยอะ Arcane Bomb ผมขอออก บี เค บี ก่อนละกัน เฮ้ยมันเห็นน่ะ
นี่ไง
จะตายเหรอจะตายเหรอ help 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 help
โอ้ยเกาะเกาะมันมีเกาะ รอดได้ไงวะเฮีย โอ้ไม่รอดแหละ
ฮ่าฮ่า no อุ้ย
มันจะจับอะไร
ไม่รู้ดิงงอ่ะ
อุ้ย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  มันเตรียมแก้วอร์ดอีกรอบนึง มีคนหนึ่งขึ้นกันเวทวะ
เฮ้ย
โอ้ย อุ้ยอุ้ยโอ้
โอ้
เดี๋ยวเนี่ยเฮีย
กูโดนฟัก เฮีย
เฮียคอมโบสวยชัด
โดนไอแซคคาไอ้เฮีย
เฮียไม่คอมโบสวยจัด
โดนดูดอะ อมแล้วดูดไอ้เฮีย กูตียังเบาเลยว่ะ ผมว่าถ้ามันแบบแหลมสักประมาณตรง ตรงแม่น้ำไม่ค่อยเอาดีกว่าวะมันเริ่มลึกไปแล้ว
ใช่มันลึกไป
skill เราอะมันเฟี้ยวไว้พี่แต่ว่าของแม่งยังไม่ถึงวะ มีนวิมีวิมีนวิโดนแน่เฮีย
ใช่ใช่
เออ มารับมารับ
อือหือ
โอ
โอ้โห้ มาด่วน กลับมาด่วนเลยไอ้เหี้ย
เฮีย เกือบเป็นลมอ่ะ กด เอฟ หนึ่ง ล็อกตัวละครหรือเปล่ากดตัวอะไรวะเนี่ย
เอ่อกด C เอ้ย V เออ V V กด C คือกลับที่ตัวละคร V คือล็อก
อุ้ย
โคตรแรง
ทำไมเพื่อนเราอยู่เบาอย่างวะ
กูก็ไม่เข้าใจ
ให้มันดันมาเหอะให้มันดันดันมาบ้าง
เล่นเดฟเล่นเดฟเล่นเดฟด้วย
เฮ้ยพอแล้ว
อุ้ยโอ้โห
อุ้ย
โอ้โหมันรอดซื้อไปแล้ว
ผมชาร์จนะผมชาร์จนะ จบจัด โอ้กูอยากตายว่ะเฮีย
อืมจะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ย โอ้โหสวยสัตว์
ลิง ลิงมาส่งของหน่อยลิง เอ้าแล้วไหนของกูอะลิง ลิง โอ้ของกูกำลังจะถึงตัวเลย โอ้
โหน่าตายอ่ะ
แตก
โอ้
โอ้พันสามไม่มีตังค์
กูตาย กูตายเพื่อเพื่อให้แบบเพื่อนคิวตลอดเลยไอ้เหี้ย โอ้มี double นะ <coughs> มาดามอ่ะจะหาบวกตอนเนี้ย
มาพี่
มันมี double damage
โอ้ เสียงที่คุ้นเคยตึงตึงเนี่ย
เฮ้ยโห
เฮ้ยจะตาย
เฮีย มึงต้องมี พี เค จริงว่ะมาติน
ผมกำลังพยายามอยู่
ไม่ใช่ พี เค บิงอะ
มึงเป็นเฮียอะไร ไอสัตว์ดุจังเลยเย็ดแม่
โอ้
ฝักจะตายฝักจะตายสวย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว หนี โอ้กูไม่ได้คิวอีกแยะ
กูซื้อวาร์ปทำไม เอ้ยบิวนี้เล่นมิดวอลไม่ work ว่ะอันนี้บิวสามทางนี่ว่ะ
<laughs>
นี่รองเท้าวิ่งไวเนี่ยโคตรเอ๋อเลยเฮีย เอามาทำไมวะเนี่ย
แต่แต่แต่สามทางมันซิ่งไง
มันจะเอารูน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  เอ้ยมันโอ้โห
ได้ไหมเนี่ย ได้แล้วเหรอ ได้แล้ว
ยังไม่มันใส่ skill ผมเกือบตายอ่ะที่ผมโอ้โห
โอ้โห โมเด็กไอ้เหี้ย โอ้โหโหยไม่ตาย
สุดยอดอาวุธ โคเด็ก
กูเรียกกันว่าลำแสงปิกาจูอะ พอแล้วเลิกข้าวแล้วครับ
มา
นี่เอาตัวปอๆดิเพื่อน ตันแต่ตัวแท้ง
มันจะเอาบัฟเหรอพี่มันมายืนออน
ไม่รู้มัน
หายตัว
รอช็อตกูอย่างเดียวเลย เฮีย
เฮ้ยโอ้ เฮ้ยพี่กูสานฝันให้
โอ้โหเฮีย กูยังได้อยู่ตัวหนึ่ง ไม่มีเคบีอ่ะ
ลัด
ผมเมื่อกี้มันตายตายเกือบหมดเลย
เฮีย โอ้ กูโดนอะไรอ่ะ
ดูเลือดแม่งดิ
อื้อหือ
กูโดนอะไร
จะอ้วกแล้วเหรอ หนีดีกว่า
โอ้มันมี บี เค บี แล้วโอ้ ออกแม่งไวมาก
เฮ้ยเฮ้ยมันวาดมันวาดไอ้เหี้ยมันวาดไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย มันเอามันเอามันอ่า
โอ้ควยเพื่อนไม่ทำเฮียอะไรเลย เพื่อนที่อยู่กูตายเฮีย
พี่ดูเรื่องผมดิอ่ะ
เฮียเลือดน้อยๆเนี่ยเฮีย
อ่า
บี เค บี หนีกูหนี กูหนี บี เค บี สัตว์
เฮ้ยมาแล้ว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  เฮ้ยพี่กูโคตรแรง พี่กูโคตรแรง
อุ้ยโอ้โห
ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
หน้ากูหายเลยเอามัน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 ไม่มีอะไรเลย
อืม
สวย
ละ เฮ้ยกูจะได้ พี เค แล้วค่าตัวเดียวกูจะได้ พี เค
<laughs>
โอ้
โอ้ my god
โอ้โคตรแรงเลย
ได้อยู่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 
จริงพี่
<laughs>
และผมมี พี เค ละ แซนคิงที่ขาดบิงมันก็ไม่ใช่แซนคิง เอาละ ในวันที่กูมี พี เค นั้น
ก็มีพีเค
เฮ้ยมันมีบัฟเหรอที่อะไรอ่ะทำไมตัวมันม่วงๆเหลืองๆวะน่ะ
ไหน อ๋อนี่มันกินมันกินสมุดสมุดไอ้ทำกิมมอลทำให้ skill เวทแรงขึ้นนี่หาโดนนะช่วงที่มันยังกินอยู่อะ
อย่านะ หายตัว
เออมันมันรู้มันรู้น้องโอ้โห
เฮ้ยมันรู้ได้ไงอ่ะ
มันเห็นมันเห็นไงว่าตรงนั้นเป็นหมอกหมอกอ่ะ
ใช่หรอ
เออมันดูมึงแม่งแหลมดิ
โคตรเลือนเลยว่ะ อย่าเพิ่งบวกได้ไหมเดี๋ยวผมมา
ไม่รู้แหลมดิ
<laughs> ไม่ได้เลยสินะ
อุ้ยอุ้ย มาตีกูสามทีกูหายเลย
ว้า ฮ่า เฮ้ยอะไร เฮ้ยโคตรสวย
โอ้โห โอ้โห
สวยมาก
โอ้โห โอ้โห
หุย
โอ้โห
บ้าไปแล้ว
เออสวยจัด ถอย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 มาตีมาตี
กลับบ้านก่อน
เนี่ยเจาะเวทต่อเลยน้อง
สีม่วงๆที่เหมือนหน่อไม้นะพี่
เออนั่นแหละ โอ
อยากออกขาไม้ว่ะเฮ้ย้กูโดนอะไรเนี่ย โอ้โห
ไอ้ชี่กูสู้แข่งไม่ไหว อืมไม่มีของนะนั่นแหละ เราคองอย่างไอ้เหี้ย
อุ้ย ตัวปลอมนี่
ตัวจริงตัวจริงนี่ตัวจริง
เฮ้ย
ตัวจริงตัวจริง
ไอ้เหี้ย
สวย เฮ้ยแข็งแข็ง
โอ้มันตีผมโคตรแรงอ่ะ
อืม
ที่นี่นี่ สวยครับ
ในรายการ
เล่นฮอนพี่
เล่นฮอนวี
เหี้ยก่อนที่ฟักจะเอาไม่ลงต้องรีบแล้วอ่ะผมว่า
ใช่ใช่แค่นี้มันก็กูก็เอาไปลงเลยสัส
เชี่ยนี่แม่งก็แทงที่หายแหละ
นี่พี่พี่มีคำถามคือคอมพี่ค้างแล้ว เครื่องพี่ไม่มีปุ่ม reset แล้วพี่จะ reset
หนึ่งปลั๊กพี่
หายแล้ว
เอางั้นเหรอ
หนึ่งปลั๊ก reset เอ้ามันทำอะไรไม่ได้อ่ะ
เอ้ยเฮียอยู่นี่แม่งค้างเฉยเลยแล้วว่า
อุ้ยไม่ไหววะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เจาะเกาะเจาะเกาะ
กดยอมแพ้ที่
ตามมายี่เล่นสามทางเลย
เล่นตัวใหม่ดีกว่าเล่นเล่นตัวอื่นดีกว่าตัวนี้ไม่เฟี้ยวละ ตัวนี้ไม่เฟี้ยวไม่เฟี้ยว แค่รองเท้าก็ผิดงานแล้วไอ้เหี้ย โอ้
โอ้โหผ่าเช็คผ่า
เพิ่งออกจากบ้านมาไอ้เหี้ย
<laughs> ผ่าเช็คไอ้เหี้ย
โอ้โห เฮ้ย
โอ้ยตัวแท้งกูเอ้ยไม่ใช่ตัว carry อีกตัวมันมันยังไม่มีนี่เลยของกันเลย
โอ้ยเหี้ย
ดูมันตีดิดูมันตี <laughs> กูไปแล้ว
ใครออกเบ็ดมิวอ่ะมันมันหรือเราอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่มีใครออกไม่มีใครออกน้อง
ใช่เหรอไอ้กูหลอนนี่กูเห็นน้ำหนัง
มันตีเองมันตีเอง
โอ้
ใช่
ดิดกูดิดดิดจังไรเลย
ไปไปตามใหม่จะตามทางหรือทางเดียว
ทางเดียวทางเดียวทางเดียว